วันนี้ได้ส้มตำนะคะกับกึ๋น หัวใจตับ ตูดตีน แล้วก็มีขนมจีนด้วยค่ะทุกคน อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอาบอบโอนกกรบคะเนียสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวละออ Eat in Norway วันนี้ได้ส้มตำนะคะกับกึ๋น หัวใจตับ ตูดตีน แล้วก็มีขนมจีนด้วยค่ะทุกคน อุ้ย ดาวอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ ตูดไก่ค่ะ อืม อร่อย อืม ตับค่ะทุกคน ดำหน่อย อืม อร่อยมาก วันนี้แดดออกอากาศดีมากทุกคน กึ๋น เหนียวดีดี อืม <laughs> เอ่อ ความจำเต็มทุกคน <laughs> ต่อค่ะ หัวใจ อร่อยมาก ตีนไก่ค่ะ อยู่ต่างแดนหิวอะไรก็ต้องทำกินเองนะทุกคน <laughs> ทุกคนโทรศัพท์ดาวมันเต็มนะคะ มันแจ้งเตือนอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ขอโทษด้วย <laughs> บาย